คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก
สวัสดีครับมาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ กับสูตรดับ10บนตลอดชีพสูตรที่2นะครับ กดติดตามไว้ก่อนเลยลำดับแรกนะครับ เพื่อเจอตัวเลขนะ ดับ10บนตลอดชีพสูตรที่2นะครับเหมือนเดิมนะครับ โดยสูตรแสดงเห็นอยู่แล้วว่าสูตรคำนวณอย่างไรนะครับ เพื่อที่จะนำเอาไปใช้ในการเปรียบเทียบนะครับ แต่ว่าสถิติทั้งหมดนะที่มันเดินตั้งแต่ปี 62 นะครับว่ามันเดินยังไงน่าสนใจไหมก่อนนำเอาไปใช้แล้วดูด้วยกันนะสถิติตั้งแต่ปี 62 ครับ 16 กุมภาพันธ์ปี 62 ที่ออก 0748242 5 6 ครับ เราใช้ในส่วนของหลักหน่วยรางวัลที่ 1 บวกด้วย 5 คงที่ 4 บวก 5 คงที่เป็น 9 ที่ดับได้ 9 ครับ ดับได้ 9 นะ หลัก 10 บน 9 9 ไม่พบในหลัก 10 บนครับ ต่อมา 1 มีนาคม 62 คำนวณเลขดับได้เลข 5 5 ไม่พบในหลัก 10 บนครับ 16 มีนาคม 62 คำนวณเลขดับได้เลข 3 3 ไม่พบในหลัก 10 บนครับ 1 เมษายน 62 คำนวณเลขดับได้เลข 2 2 ไม่พบในหลัก 10 บนครับ 16 เมษายน 62 คำนวณเลขดับได้เลข 6 6 ไม่พบในหลัก 10 บนครับ 2 พฤษภาคม 62 คำนวณเลขดับได้เลข 9 เลข 9 นะครับลองดู9 ไม่พบในหลัก 10 บนครับ 16 พฤษภาคม 62 คำนวณเลขดับไปเลข 1 1 ไม่พบในหลัก 10 บนครับ 1 มิถุนายน 62 คำนวณเลขดับไปเลข 6 6 ไม่พบในหลัก 10 บนครับ 16 มิถุนายน 62 คำนวณเลขดับไปเลข 0 0 ไม่พบในหลัก 10 บนครับ 1 กรกฎาคม 62 คำนวณเลขดับไปเลข 2 2 ไม่พบในหลัก 10 บนครับ 15 กรกฎาคม 62 คำนวณเลขดับไปเลข 0 0 ไม่พบในหลัก 10 บนครับ 1 สิงหาคม 62 คำนวณเลข 0 พบในหลัก 10 บนครับ หลุดเป็นครั้งที่ 1 นะ 1 สิงหาคม 62 คำนวณเลขดับไปเลข 1 1 ไม่พบในหลัก 10 บนครับ 16 สิงหาคม 62 คำนวณเลขดับไปเลข 1 1 ไม่พบในหลักสิบบนครับ 1 กันยายน 62 คำนวณเลขดับไปเลข 2 เลข 2 เราดูนะครับ เลข 2 2 นั้นไม่พบในหลักสิบบนครับ 16 กันยายน 62 คำนวณเลขดับเลข 3 3 ไม่พบในหลักสิบบนครับ 1 ตุลาคม 62 คำนวณเลขดับไปเลข 2 2 ไม่พบในหลักสิบบนครับ 16 ตุลาคม 62 คำนวณเลขดับไปเลข 9 9 ไม่พบในหลักสิบบนครับ 1 พฤศจิกายน 62 คำนวณเลขดับไปเลข 0 0 ไม่พบในหลักสิบบนครับ 16 พฤศจิกายน 62 คำนวณเลขดับไปเลข 8 8 ไม่พบในหลักสิบบนครับ 1 ธันวาคม 62 คำนวณเลขดับไปเลข 7 7 ไม่พบในหลักสิบบนครับ 16 ธันวาคม 62 คำนวณเลขดับไปเลข 9 9 ไม่พบในหลักสิบบนครับ 30 ธันวาคม 62 คำนวณเลขดับไปเลข 6 6 ไม่พบในหลักสิบบนครับ 17 มกราคม 63 คำนวณเลขดับไปเลข 9 9 ไม่พบในหลักสิบบนครับ อันนี้ 17 มกราคม 63 นะ 9 ขึ้นปี 63 ละ 4 บวก 5 เป็น 9 นะ 9 ไม่พบในหลักสิบบน 1 กุมภาพันธ์ปี 63 คำนวณเลขดับเลข 2 2 ไม่พบในหลักสิบบนครับ 16 กุมภาพันธ์ปี 63 คำนวณเลขดับเลข 8 8 นั้นไม่พบในหลักสิบบนครับ 1 มีนาคม 63 คำนวณเลขดับไปเลข 3 3 ไม่พบในหลักสิบบนครับ 16 มีนาคม 63 คำนวณเลขดับไปเลข 1 1 ไม่พบในหลักสิบบนครับ 16 พฤษภาคม 63 คำนวณเลขดับไปเลข 0 เลข 0 นะ เรามาดูครับเลข 0 0 ไม่พบในหลักสิบบนครับ 1 มิถุนายน 63 คำนวณเลขดับเลข 2 2 ไม่พบในหลักสิบบนครับ 16 มิถุนายน 63 คำนวณเลขดับเลข 2 2 ไม่พบในหลักสิบบนครับ 1 กรกฎาคม 63 คำนวณเลขดับเลข 3 3 ไม่พบในหลักสิบบนครับ 16 กรกฎาคม 63 คำนวณเลขดับเลข 1 1 ไม่พบในหลักสิบบนครับ 1 สิงหาคม 63 คำนวณเลขดับเลข 6 6 ไม่พบในหลักสิบบนครับ 16 สิงหาคม 63 คำนวณเลขดับเลข 6 6 ไม่พบในหลักสิบบนครับ 1 กันยายน 63 คำนวณเลขดับเลข 2 2 ไม่พบในหลักสิบบนครับ 16 กันยายน 63 คำนวณเลขดับเลข 8 8 ไม่พบในหลักสิบบนครับ 1 ตุลาคม 63 คำนวณเลขดับเลข 8 8 ไม่พบในหลักสิบบนครับ 16 ตุลาคม 63 คำนวณเลขดับเลข 6 6 ไม่พบในหลักสิบบนครับ 1 พฤศจิกายน 63 คำนวณเลขดับเลข 9 9 ไม่พบในหลักสิบบนครับ 16 พฤศจิกายน 63 คำนวณเลขดับเลข 6 6 ไม่พบในหลักสิบบนครับ 1 ธันวาคม 63 คำนวณเลขดับเลข 9 9 ไม่พบในหลักสิบบนครับ 16 ธันวาคม 63 คำนวณเลขดับเลข 8 8 ไม่พบในหลักสิบบนครับ 30 ธันวาคม 63 คำนวณเลขดับเลข 3 เลข 3 นะ เรามาดูครับ เลข3นั้นพบในไม่พบเลข3ไม่พบในหลักสิบบนนะ ต่อมา 17 มกราคม 64 ครับ5บวก5เป็น 10 ก็ได้เลขดับเลข0 0 พบในหลักสิบบนหลุดเป็นครั้งที่ 2 นะครับในหลักสิบบนนะตั้งแต่ปี 62 16 กุมภาพันธ์ปี 64 คำนวณเลขดับได้เลข2 2 นั้นไม่พบในหลักสิบบนครับ ต่อมาเดี๋ยวก่อนขออภัยนะครับ1 กุมภาพันธ์ใช่ปะแล้วก็ต้องตรวจสอบ 16 กุมภาพันธ์ นี่นะครับ 1 กุมภาพันธ์ 64 คำนวณเลขดับเป็นเลข 2 เลข 2 นะเรามาดูครับเลข 2ตรวจสอบ 16 กุมภาพันธ์ เลข 2 ไม่พบในหลักสิบบนครับ 16 กุมภาพันธ์ 64 คำนวณเลขดับเป็นเลข 8 เลข 8 8 ไม่พบในหลักสิบบนครับ 1 มีนาคม 64 คำนวณเลขดับเป็นเลข 3 3 ไม่พบในหลักสิบบนครับ 16 มีนาคม 64 คำนวณเลขดับได้เลข 7 เลข 7 ครับ 7 นั้นพบในหลักสิบบนหลุดเป็นครั้งที่ 3 ตั้งแต่ปี 62 นะ 1 เมษายน 64 คำนวณเลขดับได้เลข 5 5 ไม่พบในหลักสิบบนครับ 16 เมษายน 64 คำนวณเลขดับได้เลข 2 2 ไม่พบในหลักสิบบนครับ 2 พฤษภาคม 64 คำนวณเลขดับได้เลข 7 7 ไม่พบในหลักสิบบนครับ7 พบในหลักสิบบนหลุดเป็นครั้งที่ 4 ครับ 16 พฤษภาคม 64 คำนวณเลขดับได้เลข 4 4 ไม่พบในหลักสิบบนครับ 1 มิถุนายน 64 คำนวณเลขดับได้เลข 7 7 นั้นไม่พบในหลักสิบบนครับ 16 มิถุนายน 64 คำนวณเลขดับได้เลข 6 6 ไม่พบในหลักสิบบนครับ 1 กรกฎาคม 64 คำนวณเลขดับเป็นเลข 2 2 พบในหลักสิบบนและหลุดเป็นครั้งที่ 5 ครับ 16 กรกฎาคม 64 คำนวณเลขดับเป็นเลข 0 0 ไม่พบในหลักสิบบนครับ 1 สิงหาคม 64 คำนวณเลขดับเป็นเลข 6 6 ไม่พบในหลักสิบบนครับ 16 สิงหาคม 64 คำนวณเลขดับเป็นเลข 5 5 นั้นไม่พบในหลักสิบบนครับ 1 กันยายน 64 ครับ5บวก5เป็น 10ใส่0 0 ไม่พบในหลักสิบบนครับ 16 กันยายน 64 ครับ5บวก5เป็น 10 10 ใส่ 0 ครับ 0 ไม่พบในหลักสิบบนครับ 16 ตุลาคม 64 ครับ1บวก5เป็น 6 ได้ดับเลข 6 ครับ 6 ไม่พบในหลักสิบบนครับ 16 ตุลาคม 64 คำนวณเลขดับเลข 7 7 นั้นไม่พบในหลักสิบบนครับ 1 พฤศจิกายนครับ 1 พฤศจิกายน 64 ใช่ปะออก 045 037 2ตัวล่างเอา95 นะครับ เราใช้ในส่วนของหลักหน่วยรางวัลที่ 1 ครับ หลักหน่วยรางวัลที่ 1 นะ บวกด้วย 5 คงที่ครับ หลักหน่วยเป็นเลข 5 ใช่ไหม 7 บวก 5 เป็น 12 12 แล้วก็นำในส่วนของค่าหลังมาวาง ก็คือเลข 2 ใช่ไหม12 คือหลักหน่วย คือเลข 2 เลข 2 นั้นเรามาตรวจสอบครับ 16 พฤศจิกายนครับ 16 พฤศจิกายน 64 ครับ ออก 0 3 2 7 6 1 2 ตัวล่างออก 57 นะครับ เลข 2 นั้นไม่พบใน10บนครับ ต่อมาครับ 16 พฤศจิกายน 64 0 3 2 7 6 1 2 ตัวล่างออก 57 นะครับ หลักหน่วยรางวัลที่ 1 คือเลข 1 เลข 1 นั้นบวก 5 คงที่เสมอครับ 1 บวก 5 คงที่เป็น 6 ได้ดับเลขอะไร เลข 6 ครับแล้วก็ใส่เลข 6 นะ ดับในหลัก 10 บนนะ ในสูตรของดับในส่วนของหลัก 10 บนนะครับหลุด 5 ครั้ง อันนี้นะครับได้ดับเลข 6 นะ
16 พฤศจิกายน 64 นะครับคำนวณเลขดับหลัก 10 บน ได้เลข 6 6 เรามาดูซิ1 ธันวาคมครับ 1 ธันวาคมออก 077 258 2 ตัวล่างออก 82 เลข 6 ไม่พบในหลัก 10 บน เห็นไหมครับ ว่ากันไปตามสูตรนะ 1 ธันวาคม 64 077 258 2 ตัวล่าง 82 เราใช้ในส่วนของหลักหน่วยรางวัลที่ 1 คือ 8 8 บวก 5 คงที่ 8 บวก 5 คงที่เป็นอะไร 8 9 10 11 12 13 13แล้วนำค่าหลังมาวาง คือเลข 3 นะ 1 ธันวาคม 64 นะครับคำนวณเลขดับหลัก 10 บนได้เลข 3 เลข 3 นะครับ เรามาดูครับ 3 16 ธันวาคม 64 ออก 6 3 9 2 3 5 2 ตัวล่างออก 83 นะครับ หลัก 10 บนนะ เลข 3 ครับ 3 พบในหลัก 10 บนนะครับเลยหลุดเป็นครั้งที่ 6 ตั้งแต่ปี 62 นะครับ ถือว่าสถิติก็ไม่ได้เยอะอะไรนะฮะเพราะเราดูสถิติประกอบเพื่อที่จะนำเอาไปเทียบเลขนะครับ ต่อมาเรามาดู 16 ธันวาคม 64 ครับ 6 3 9 2 3 5 2 ตลอด 83 ดูในส่วนของงวดนี้ที่จะเป็นตัวเลขอะไรครับ หลักหน่วยรางวัลที่ 1 คือเลข 5 5 บวก 5 คงที่เป็น 5 บวก 5 เป็น 10 10 ก็ได้เลขดับเป็นเลข 0 ครับ โอเค เลข 0 30 ธันวาคม 64 ออก 8 1 9 0 6 8 2 ตัวล่างออก 36 นะครับ เรามาดูนะครับ เลข0ไม่พบในหลัก10บนนะครับ ของรางวัลที่1 30ธันวาคม64 819 068 2 9 3 6ครับ8บวก5คงที่8บวก5เป็น13 13ใส่3 17มกราคม65ครับออก 8801592 992นะครับ เราใช้ในส่วนของหลักหน่วยรางวัลที่1ครับคือเลข9 9บวก5 9บวก5เป็น14 14ใส่4ครับได้แต้มดับเลข4 1กุมภาพันธ์65ครับออก944 308 2ตัวล่างออก30นะครับ เลข4เลข4ไม่พบในส่วนของหลัก10บนนะครับ ต่อมาครับเรามาดูกันต่อนะครับ1กุมภาพันธ์65ครับ944 308 2ตัวล่างออก30นะครับหลักหน่วยรางวัลที่1คือเลข8 8บวก5 8 9 10 11 12 13 13ก็ได้เลข3ครับนำค่าหลังมาวาง ได้ดับเลข3ครับ โอเคนะดับ10บนตลอดชีพสูตรที่2นะครับกดติดตามนะครับเพื่อเทียบตัวเลขในส่วนของดับในส่วนของหลัก10นะครับอันนี้เป็นสูตรที่2นะ กดติดตามเสร็จแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นการเช็คกันในตัวนะแล้วก็แบ่งปันกับเพื่อนด้วยลงในเฟซของตัวท่านเองนะครับ อยากรวยต้องดูหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับสวัสดีครับ